เลย
กลมกล่อมค่ะ
ให้เราทำให้แฟนคลับ
เป็นคนทานรสอ่อนๆอยู่แล้ว
น่าเห็นไหมกินหมด ถือว่าไม่เลวสำหรับคนทำโกซิมิครั้งแรกเนี่ยทำครั้งแรกได้ขนาดนี้ถือว่าดีเยี่ยมค่ะ
ไม่เครื่องปรุงดีเครื่องปรุงดี เครื่องปรุงดี
ขอเชิญเลยค่ะ
FC ทั้งหลายเดินเรียงแถวเข้ามาเลยนะคะจะเสิร์ฟ
อุ๊ย คุณย่าค่ะ นี่กดดันนะคะเป็นเจ้าของร้านอาหารมาชิมเอง
โกซิมิ ฝีมือคุณย่ามาเลยค่ะ
คุณยายจะเปิดร้านอาหารไหมครับ
อย่างคุณยายเหรอคะ
ครับ
อุ้ยเหนื่อยไม่เปิดหรอก <laughs> ทำกินเองยังเหนื่อยแล้ว
ทีมงานทีมงาน
ถ้าได้ปรุงนะ มันจะเลิศมากอร่อยค่ะ
ยายครับมีคนเขาชอบแซวบอกว่ารวยแล้วเนี่ยจะมาทำสวนทำไมอยู่เก๋ๆสวยๆก็ได้
อันนี้ เอ้าทุกวันนี้ยายก็เก๋ก็สวย ก็ทำสวนก็มีความสุข
สุก
อืม
มันเป็นความสุขคนเราความสุขต่างกันนะ บางคนมีความสุขแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอก
อืม
แต่นี่ที่ทำนี่ไม่ใช่ว่ามีใครบังคับนะ
อืม
ทำเองเราทำแล้วเรามีความสุข
คุณย่าล่ะคะยังมี